พี่น้อง <laughs> ถ่ายคลิปแต่เช้าฮอดค่ำพี่น้อง ป๊าดโธ่ ยุ่งยากหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ บรรยากาศตอนแลงๆ เบิ่งเอาพี่น้อง ความสวยงาม เอาลูกลงมาตากลมนี่ เขาหนีไปเบิดเลยได้พี่น้อง เจ๊ ลงไปเอิ้นผัวก่อนพี่น้อง ค่ำแล้ว สิฮอด 6 โมงแล้ว มาเบิ่งตะวันตกดินกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ ตัวถ่ายมื้อเช้านี่สงสัยสิได้เอาใหม่เลยแหละพี่น้อง พาลูกลงกลางนา ป๊าด ตะเวนตกดินพี่น้อง สวยงาม ดูตะวันตกดินด้วยกันนะคะพี่น้องค่ะ เข้าในนาพี่น้อง ภาพที่หาใช้บ่ได้พี่น้อง เห็นบ่ แสงมันสะท้อนกับอันแสงตัวนี้พี่น้อง แวบๆๆ นี่คือแสงมันสะท้อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย บ่ได้ยินพี่น้อง ตากลมนี่ลูก ลม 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 เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย ย่างไปก็บ่ได้ โห โคกผู้ เขาบอกไปคอกหมูผู้ เฮ้ย ลมส่งมาพี้พี่น้อง มันก็เลย พอแล้ว พอแล้ว ค่ำแล้ว ผูกงัวแล้วขึ้นมา ผูกงัวแล้วขึ้นมา มันค่ำแล้ว ผูก ผูก อีเลยสิขึ้นอยู่เนอะ เออสมบ่ เออสมก็เอาหลายเลยได้มื้อนี้ แม่ลงไปเกี่ยวข้าว วาย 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 ป่ะพี่น้อง ขึ้นไปเทิงปะ ขึ้นไปหาเด็กๆ พี่น้อง เขาเฮ็ดหยังกัน ช่างเด้อ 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 ช่างอีหมาหน่อยเด้ ขึ้นไปหาเด็กๆ พี่น้อง เขาทำอะไรกัน เขาหลิ้นกันพี่น้อง ตามภาษาเด็กๆ เขาก็ถือว่าผ่าน อย. บ่พี่น้อง ชมบรรยากาศกันนะคะพี่น้อง โอ้ ไปมาคันหกแต่ร้อยนี่ โอ้ บ่ได้ กลับ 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 พี่น้อง กลับ แถวนี้ก็แล้วบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ถ่ายคลิปบ่จบจักคลิปพี่น้อง ก็จักสิได้ แล่นหั้นแล่นนี่ ชมคลิป ลงคลิปบ่ต่อเนื่อง FC ก็อย่าพาวหนีปะกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ ลูกข่อย ฮัปปะ ฮัปปะ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาพี่น้องก็จะประมาณนี้แหละ ฮัปปะ ฮัปปะ มาพี่น้องมา สองตายายไปโม้บุญพี่น้อง ไปวิตตะกี้นี่ ย่างลงหั้น สุรินทร์หยังการสู เฮือนซานบ้านซองก็ลกลก บ่ดูเอาถุงยางมาหลิ้นนะ บอยหกภาษา ว้าวสู้บ่นี่นะสู ว้าวสู้บ่นี่นะ มึงดูผู้ว้าวสู้มันขาวจักจานอยู่บ่
ออกเด้อ เอาเลย ดึงไป ดึงไปพุ่นนะ โอ้ย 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 ของกระเปื้อย ของกระเปื้อย แล้วบาด
มันลมเลย
หนูตายอยู่น้อยเดียว
บ่ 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 อย่าเสาะ
ลอย ลอยนุ่มเฮา
ลมพี่น้อง ลม ลม ปั๊บ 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 อีพ่อก็บ่ขึ้นมา ปั๊บ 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 บ่ลูก ลมแฮงได้ลอย เริ่มฤดูหนาวกันแล้วพี่น้อง <laughs> รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เสียใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย ลงมื้อนี้บ่ได้อัพคลิปเลย ขัดข้องทางเทคนิคยุ่งยากทางครอบครัว ข้าวงามอีหลีได้พี่น้องมื้อนี้นะ ปีนี้นะ นา มาเบิ่งตะเวนตกดินด้วยกัน อัปปะ อัปปะ ปนตากเครื่องเขาพี่น้อง ปะ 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 ขณะนี้เวลา นี่พี่น้อง 5 โมงครึ่งนี่ ตะเวนตกดินแหละ แต่เก่า 6 โมงปลายจังนี่ เบิ่งดู เบิ่ง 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 อย่าบืนลงเบิ่ง สบายดีพี่น้อง ทุยายไป ลาย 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 มันลม วาย หันมาบัดนี้พี่น้อง สูดอากาศสดๆนำกันเลยจ้า อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะพี่น้อง ตอนนี้ ยุ่งยากสับสนกับครอบครัวเหลือเกิน บ่าวจอยก็ยังบ่ขึ้นมาค่ำเลยพี่น้อง อย่าสอลูกอย่าสออย่าสอป้าป้าป้าเขาเป็นยังกันเขาหอยงงงเพื่อนซ่านกับหกมาหกนี่ป้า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  บ่อยู่คอกพี่น้องเอ้ยใหญ่แหละใหญ่แหละใหญ่แหละหาอยู่คอกนี่บ่อยู่ ยอมแล้วมีแต่ให้อูบบัดนี้เบิ้งลูกเบิ้งเบิ้ง อยู่แต่จนเกิดแต่เท่าเกิดจนฮอด9 เดือนกว่าได้เดี๋ยวอยู่ดีๆ แต่กับบาปพี่น้อง นี่ อันนี้ก็พรมหมักแปบยายเรียบพี่น้อง เบิ้งลูกเบิ้ง น้องว่ายังสม มิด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 อีหมูไปใส่ได้นี่ อยู่แต่กับลูกกับหลานพี่น้องผู้ใหญ่ไปเบิดแล้ว ใหญ่สุดก็คือเฮา นี่เรียบกับไปโมบุญกับตะเคียวยาสลับกับไปเพื่อนยาเฮาก็อยู่กับเด็กๆ ข้ามมืดแล้วห้ามน้ำอาบน้ำเด้อ ว้าวแล้วเที่ยงควม อันนี้คือถนนหนทางพี่น้อง ถึงสิ่งเงียบๆก็มีความสุขพี่น้อง ความสุขแบบบ้านๆ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยลูกเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยความยากอุ้มลูกถ่ายคลิปอยู่บ่มี ใหญ่มาพันแห้งกระสอแต่ก็ยังว่าอยู่คอกให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดี๋ยวนี้บ่อยู่มีแต่ปีนกับปีน ตีอยู่ต่ำๆกับหมา บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตาดำ ละลาย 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 ลาย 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 จักขึ้นมาได้เลยพี่น้อง สิได้เบิ่งนางออกมาย่างท่าทาง เฮ็ดหยังเตี้ย ไปหาอาบน้ำ
บ่ฮ้อน
ฮ้อน ลมโบยังฮ้อน รีบๆ รีบๆ ลงพี่น้อง ยังบ่ฮอด 6 โมงซ้ำ หากะ 40 นาทีตกแล้วพอ ไวว่าซะเหลือเกิน
จะอาบมื้อ
พี่น้องฝากเบิ่งฝากชมคลิปให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ข้ามโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง มันบ่มีสาระก็บ่แชร์ก็ได้พี่น้อง ขอเพียงแต่ชมคลิปให้แหน่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่กับหลานตามลำพัง ตามลำพัง กับลูกกับหลานยามแลง ป๊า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  ป๊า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  มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิได้อัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมว่าวันนี้เฮาติดขัดอะไร ทำไมไม่ได้ลงคลิป แต่เฮาก็ลงอยู่ช่องนั่นแหละพี่น้อง กินข้าวเที่ยงหั้นแหละ เท่านั้นแหละที่ได้ลงพี่น้อง กะหันกะจบเกม โอ้ย ไปละเด้อพี่น้อง มีแฮงยาวๆ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลูกก็บ่อยู่คอกแล้ว มีแต่ปีนกับปีน <laughs>